ครั้งสุดท้ายแจ็คก็มาไม่ตรงเวลา เพราะว่าติดคลื่นฝูงชนแต่ไม่ต้องห่วงขอโทษครับคุณ
เออ ว่าไงคะจะสั่งโค้กหรือว่ารัมเพิ่มไหม
อ่าเปล่าครับอยากจะถามอะไรหน่อย
อืม
แจ็คจะมาเมื่อไหร่ฮะ
แจ็คเหรอคะ
เอ่อ เอ่อ <laughs> นิโคสัน
เออ เออเขาว่าจะมางั้นเหรอ
เขามานั่งที่นี่ประจำนี่นะ
อืมใครๆก็มานี่ทั้งนั้นแหละ
เออ
อืม
ใครๆก็มานี่งั้นเหรอ
อืม อืม
มาริโอ ว่าไง อืม แกรน ให้เพื่อนเราต้องคุยกันนะเออฉันขอโทษด้วยเรื่องนั้นเน่ะฉันไม่ควรพูดกับนายเลยจริงๆนะ แกรน
ครึ่งแรกก็ผ่านไปแล้ว ชีวิตฉันก็หมดเวลา ครึ่งแรกก็ผ่านไป
ไม่มีวี่แววใช่ไหม
ใช่
ไม่คิดว่าเขาจะพลาดเหรอ
ไม่รู้ไอ้บ้าที่ไหนมาบอกให้ฉันมาดูซะด้วย
<laughs> หิวน้ำจัง ขอไปหาอะไรดื่มหน่อยนะ
เชิญ
<laughs>
หวัดดี
สวัสดีค่ะ ดัก ดัก ดักกี้
อืมอืมอืม
จะแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนใหม่นะ <laughs> สตีฟ
เออโอเค
สตีฟเป็นผู้จัดการนะ
เออ โอเค
อ่าเข้ามากับเฟย์ดันเวย์ เป็นผู้จัดการให้เธอ <laughs>
ผมชอบเฟย์มากนะ ในมัมมี่เดียเรส ฉันต้องยิ่งใหญ่และต้องดีกว่าและต้องชนะเธอเสมอจำไว้ เห็นไหม
อืม <laughs>
อืมใครอะ
พิงทอด
อืม อืมอืม นายเข้ามาได้ยังไงอะ
มีผู้หญิงเดินออกไปผมเลยรีบวิ่งเข้ามา
อ๋อ อืม
การ์ดคุณใช้ไม่ได้แล้ว
อืม แค่สิบเหรียญเองนะ
เสียใจด้วยคุณมีเงินสดไหม
อืม อืม
อ่า โอ้ เป็นศิลปะดีออกที่ไม่ยอมให้พวกเนี้ยบินว่อน เปิดหน้าต่างออกแค่ นิดหน่อย ไม่ต้องมาก เพื่อให้เถ้าบุหรี่ได้กระจายออกนอกรถไป
เธอพูดถูก
อ่า อยู่แล้ว
เออ ขอฉันพูดอะไรตรงๆหน่อยนะ เขาเคยไหมที่ขอให้เธอเลิกกับเขา
ฉันบอกเลยไง เขา perfect สุภาพบุรุษ แล้วก็มีรอยยิ้มพิมพ์ใจแค่นั้นก็พอแล้ว
แต่เขาไม่รักความก้าวหน้า
ใช่ ไม่มีเลย ไม่ชอบความก้าวหน้า ก้าวหน้าคือไม่ ก้าวหน้า
อืม เธอก็เลยดื่ม
ใช่ แต่ก็แค่หนึ่งหรือว่าสองอะ แล้วก็ผสมน้ำหวานทุกครั้งด้วย นี่ ฉัน เออ เออ ขอร้องอะไรหน่อยได้ไหมดักลาส
อะไรล่ะ
เออคือแม็กซ์กับฉันมีปัญหาบางอย่างระหว่างกันนะนะ เออเป็นเรื่องการติดเหล้า ครั้งแล้วครั้งเล่า เออเพราะฉะนั้นอย่าบอกเขาเรื่องนี้ได้มะ
อย่าขอให้ฉันโกหกเลย
โอ้เปล่าเปล่าเปล่าคุณไม่ต้องโกหกหรอก เออแค่ไม่ต้องรู้ต้องเห็นเรื่องนี้เท่านั้นน่ะ แล้วฉันก็ไม่ได้ดื่มอะไรมากด้วย แต่ว่ามันมีปัญหากับความสัมพันธ์ของเราอ่ะ อืม ขอร้องอ่ะ
โอเคถ้าเขาถามนะฉันจะบอกว่าไม่ทันสังเกตว่าดื่มไหมโอเค
อืมขอบใจดักลาสขอบใจ ขอบใจมาก
อืม
คุณช่วยแม็กซ์ได้มากเลยล่ะรู้มา <laughs> ว้าวบ้าจริง
อะไรพระเจ้าเธอระวังหน่อยสิ
ทำไมไม่โทรหาฉันเลย
ก็กำลังจะโทรนี่เพิ่งจะกลับจากส่งวิเจ็ตมานะ
แล้วเป็นไงบ้างอะ
มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้าย
เอาข่าวร้ายก่อนแล้วกัน
แจ็คไม่ได้มาดูแข่ง
แล้วข่าวดี
เฟดานาเวไปที่นั่นแล้วเธอสนใจมากเลยขอบทไปอ่านอาทิตย์หน้า ฉันคงต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยแล้วล่ะ
นิดหน่อยเลย
ใช่เพราะต้องให้ตัวเอกเป็นผู้หญิงนะแต่แต่เธอสนใจจริงๆนะรู้ไหมฉันได้ก๊อปปี้ให้ผู้จัดการส่วนตัวของเธอไปแล้ว
นายได้คุยกับเขาด้วย
คือมันบังเอิญที่บริเจตเป็นคนที่ไปรู้จักเขาเข้าเธอช่วยได้มากเลย
เธอเหรอ
เออเออเขาเขาจะมาเพราะว่าเธอคราวนี้งานเรารุ่งแน่เลยเพื่อน
เข้าท่าดีเนี่ยบริเจตถึงบ้านแล้วนะ
ใช่
งั้นดีช่วยโทรหาเธอหน่อย
นี่เพื่อนฉันว่าน่าจะรอสักเดี๋ยวนะเธออาจจะอาบน้ำอยู่ก็ได้
ดึกแล้วนี่
โอเค
บาย
บาย
คะ
เคมนี่แม็กซ์
เฮ้มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกบิดอยู่ไหม